โอเค เรียนมองเห็นที่ครูแชร์ไปไหมคะ มองเห็นสไลด์ไหม
เห็นนะครับ
ครับ
มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
มองเห็นนะคะวันนี้นะคะ ครูจะสอนนักเรียนเรื่อง verb นะคะ verbs ใครรู้บ้าง verb แปลว่าอะไรคะ verb เติม s ด้วยนะคะ verbs ใครรู้บ้าง แปลว่าอะไรเอ่ย
Verb to be เหรอคะ
verb เฉยๆค่ะ ไม่ใช่ verb to be คุณยพัฒน์เป็นไง ตอบหน่อยสิครับ verb คืออะไรครับ verb คืออะไรครับ ตอบครูหน่อย ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
กริยา
เดี๋ยวเราเข้ามาเรียนรู้กันนะคะ verb คืออะไร แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่อง verb เดี๋ยวครูขอ ทบทวน การออกเสียงคำศัพท์นะคะ ครูอยากจะสอนการเทียบเสียงตัวอักษรนะคะ ในแต่ละคาบเนี่ย อยากจะให้นักเรียนรู้ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้เป็นเท่ากับตัวอะไรในภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูจะสอนพยัญชนะ2ตัวนะคะ ได้แก่การออกเสียงตัว B กับตัว L ซึ่งเป็น ถ้าเทียบภาษาไทยเขาก็เรียกว่าคำควบกล้ำนะคะ เสียง B B ในภาษาอังกฤษออกเสียง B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  เทียบได้กับเสียงภาษาไทยก็คือคล้ายกับเสียงตัวบอใบไม้ใช่ไหมคะ เสียง L L ออกเสียง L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  เสียง L ในภาษาอังกฤษตัว L เนี่ยนะคะ เทียบได้กับเสียงภาษาไทยคือคล้ายกับเสียงตัวลอลิงนะคะ B B B เท่ากับตัวอะไรแล้วนะ B ตัวอะไรนะคะ
วอแหวน
แม่ตา B ตัวอะไรนะลูก
วอแหวน
B วอแหวน B ออกเสียง
บีบอใบไม้ บอใบไม้
ใช่ค่ะ เสียงตัวบอใบไม้ค่ะ L L เสียง L ตัวอะไรนะคะ
วอแหวน วอแหวน
วอแหวนเหรอ ตัวอะไรคะ ลอลิงนะคะ
ลอลิง
L L B B L L ออกเสียงสิ B B
บีเวอร์
L L ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ B
บี
เบอร์
B B
B
L L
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 R
B L
B
พวันรัตน์กินอย่างเดียวเลยนะคะ กินอย่างเดียวเลย <laughs> ออกเสียงด้วย <laughs> ออกเสียงค่ะตัว B L B L
B
B L
B
B L
เบอร์เลอ
เราสามารถออกเสียงสองตัวนี้ได้โดยที่อย่าให้มีอาหารอยู่ในปาก เพราะถ้ามีอาหารอยู่ในปากออกเสียงยากนะคะ กลืนลงไปก่อนนะคะ
B
แล้วค่อยออกเสียงค่ะเบล
เล
เบล
เล
เบล
เบอ
เบล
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 เบ
โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ ทีนี้เมื่อเราออกเสียงเบลเป็นตัวควบกล้ำนะคะ เป็นตัวควบกล้ำเบลกับเลเบลทีนี้เราลองดูว่าเรามาออกเสียงเป็นคำศัพท์นะคะ เราออกเสียงเป็นคำศัพท์ได้อย่างไรดูคำแรกค่ะ ดูคำแรกนะคะ
แม่แม่ไปเปลี่ยนธีม
คำแรกออกเสียงค่ะ blouse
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 แล้ว
ตัวที่สองค่ะ blackboard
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 ดีมากค่ะ คำที่สามค่ะ blind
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 คำต่อไปค่ะ blanket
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 ถ้า blank มันก็ไม่เบลอมันไม่กล้ำนะเพราะฉะนั้นเราออกเสียงเหมือนเสียงควบกล้ำมันจะออกเสียงเบลอเบลอถ้านักเรียนออกเสียง blanket มันไม่ใช่เสียงมันจะผิดเพี้ยนทันที นักเรียนต้องฝึกก่อนเบลอเบลอ blanket
Blanket
ใช่ค่ะ การที่เราฝึกออกเสียงสองตัวนี้ควบกัน เวลาเราออกเสียงคำศัพท์มันจะไม่พลาดนะคะ เวลาเราออกเสียงคำศัพท์มันจะไม่พลาด แต่ถ้าเราไม่ออกเสียงควบกล้ำแล้วเราไม่ฝึก เราก็จะออกเสียงพลาดเหมือนเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราออกเสียงพลาดเนี่ยก็จะฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะเรียนฝรั่งก็จะไม่เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียน blouse
Blouse
blackboard
Blackboard
blind
ลาย ลาย
Blanket.
Blanket.
ค่ะ Blouse แปลว่าเสื้อสตรี
วิชาอังกฤษ
เสื้อผู้หญิงนะคะ เสื้อสตรี This blouse is beautiful. เสื้อตัวนี้สวยนะ เสื้อสตรีก็คือเสื้อผู้หญิงนะ ผู้ชายไม่ใส่นะคะ เสื้อแบบนี้ Blackboard Blackboard ก็คือกระดานดำ I draw a picture on the blackboard. ฉันวาดภาพบน
ฉันวาดภาพบนกระดานดำ
กระดานดำเก่งมากค่ะ Blind Blind แปลว่าคนตาบอดนะคะ The blind woman walks slowly. ผู้หญิงตาบอดเดินช้าๆ Blind ตาบอด I need a big blanket. ฉันต้องการผ้าห่มใหญ่ๆนะคะต้องการผ้าห่มผืนใหญ่ Blanket ผ้าห่ม ดูต่อเลยนะคะ Blouse blackboard blind blanket.
อ
Bracket.
Yes.
โอเค Blanket ผ้าห่ม blind ตาบอด blackboard กระดานดำ blouse เสื้อผู้หญิง ต่อค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
ดูไม่ได้
Blow.
ไม่ขึ้น
Blow.
Blue.
Blow.
Blow.
Blow คือพัดหรือเป่านะคะ blow พัดหรือเป่า The wind is blowing. ลมกำลังพัด blowing กำลังพัด ถ้า blow พัดหรือเป่าเนี่ยเป็นคำกริยานะคะ The wind is blowing ลมกำลังพัด ต่อไปค่ะ Blank blank.
ร้อน
และ
Blank แปลว่า ช่องว่าง
อื
Blank แปลว่า
ม
ช่องว่าง
ช่องว่าง
You fill the answer in the blank. เธอเติมคำตอบในช่องว่างนะ เธอเติมคำตอบในช่องว่าง ตัวต่อไปค่ะ Black black.
แรก
Black แปลว่า
อี กามีสีดำอีกามีสีด
สีดำ
Black แปลว่า
อีกามีสีดำ
สีดำ
Black แปลว่าสีดำนะคะ The cloud is black. อีกามีสี
ด
ดำ
ดำ
นะอีกามีสีดำ ต่อไปค่ะ Blood.
ำ Black.
ออกเสียงค่ะ Blood.
Blood. Blood.
Blood แปลว่าเลือดนะ
Blood.
Blood แปลว่าเลือด
เลือด
The blood is red. เลือดมีสี
เลือดมีสีแดง
แดง
แดงนะคะ
เลือดมีสีแดง
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ Blender.
Blender.
Blender แปลว่า
Blender.
เครื่องปั่นอาหารนะ blender เครื่องปั่นอาหาร This is a blender. นี่คือเครื่องปั่นอาหารนะคะ
หัน
ต่อไป blue.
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 ทะเล
Blue แปลว่าสีฟ้า
Blue. ทะเลมีสีฟ้า
Blue แปลว่าสีฟ้า The sea is blue. The sea is blue.
ทะเล The sea is blue.
ทะเลมีสีฟ้า
สี ฟ้า
ทะเลมีสีฟ้านะคะ Blow blank
Blue.
Blank.
Black.
Black.
Blood.
Black.
Black.
Blender.
Blender.
Blue. Blue.
Blue.
Blender.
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 Blood.
Black.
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 Blank.
Blank.
Blow.
Black.
Blow.
Blow.
โอเคค่ะ บางคนสนใจบางคนนั่งจะหลับแล้วนะคะโอเคเช้าเช้ายังไม่ตื่น มันไม่สดชื่น อาบน้ำหรือยัง
ยัง
ยัง <laughs> ดูคำที่หนึ่งค่ะ นักเรียนดูจากภาพ เมื่อกี้คำศัพท์ที่ครูเสนอไปคำที่หนึ่งเขาให้นักเรียนเรียงตัวอักษรให้เป็นคำที่ถูกต้องตามภาพนะคะครูจะให้ตัวอักษร
อันนี้เขียนไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องเขียนให้ตอบ ให้ตอบอย่างเดียวไม่เขียนนะคะตัวไม่ใช่กินนั่นคือผ้าห่ม ครูสอนไปเมื่อ
แล้วหมาม่ามี
B
ผ้าห่ม
A N E
A
B L A N K E T โอเค อ่านว่า
Blanket
Blanket.
Blanket blanket
แปลว่าผ้าห่มค่ะ
แปลว่าผ้าห่มถูกต้องค่ะ ตัวที่สองค่ะ
Blow.
Blow เก่งมาก สะกดค่ะ
ถ้วยชามใช่ไหม
Blow B
B O
B
W
B อะไรคะ No ครูสอนการออกเสียง B B L ใช่ไหมอ่ะเบลอมันต้องขึ้นต้นด้วย B L ใช่ไหมคะ
L
B L O W
L O W
B L
O W
ถูกต้องค่ะ B L O W blow blow แปลว่าอะไรแล้วนะคะ
ถ้วยชาม
แปลว่า
ถ้วยชาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้วยชามครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เอง blow แปลว่าเป่าหรือพัด ใช่หรือไม่ The wind is blowing ตัวต่อไป B L เหมือนเดิม B L เลย
B L U S O E
U S E
สะกด B L O U
S
B L O U S E อ่านว่า
Blouse
Blouse แปลว่า เสื้อผู้หญิงหรือเสื้อสตรีถูกต้องค่ะเก่งมาก ข้อต่อไปค่ะ
Black
Black เก่งมาก
B L K A C
BLACK.
B L A C K
L
นะคะ black B L A C K black แปลว่า
สีดำ
สีดำค่ะ
สีดำถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
BLEND.
L E R E
นี่แหละเมื่อกี้ที่ครูนำเสนอนักเรียนลืมดู นักเรียนลืมสังเกตใช่ไหม B
Blender เหรอ
L E ใช่ค่ะ ถูกต้อง blender แล้วมันสะกดยังไงอ่ะ
BLENDER.
B L
ถูกต้องค่ะ B L E N D E R blender แปลว่าเครื่อง
ปั่น
ปัง
ปั่นอาหารใช่ไหมคะเครื่องปั่น
น้ำผลไม้
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
แรก
blackboard ถูกต้อง
บอก
สะกดค่ะ
B L
B L A
L A
D K B O R
อย่างแรก
B L A C K
ถูกต้องค่ะ black ถูกแล้ว แล้วต่อไปค่ะ B
R
B O
E O A
R
A D
A
L O O
B O A R D ค่ะ blackboard B L A C K B O A R D นะคะ blackboard กระดานดำ
เล็กบอกระดาน
ตัวต่อไปค่ะ
โหลด
ไป
โบลด
รูด
โหลด
รูดเลือด
เหรอ
อ่านว่า
B O
B
B L O O D
L O O
LOOD
ถูกต้องค่ะ อ่านว่าอะไรคะ B L O O D ถูกต้องค่ะ อ่านว่า
โลด
ไม่ใช่
โหลดแปลว่า
อ่านว่า
blood
เลือด
อะไรนะมัน blood ถูกต้อง
blood
ถูกต้องค่ะ blood ค่ะ
เลือด
blood blood แปลว่าอะไรคะ
เลือดเลือดสีแดง
หลัดเลือด
เลือดมีสีแดง
เลือด เลือดสีแดงนะคะ
Yellow
ต่อไปค่ะ
BLUE
B L U E ถูกต้องค่ะ
L
อ่านว่า
Blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
blue แปลว่า
ไปเรียน
สีฟ้าหรือ
สีฟ้าน้ำเงิน
สีฟ้าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
มันไปได้ยังไงอะถ้าโต
คุณตาบอดออกเลย
ไป B L
นี้ เนี่ยแม่ก็ถามดู
B L
I N D
เรียนหนังสือเขายังไม่เข้าใจเลย
I N D
โอเค
BLIND.
คำนี้ผมไม่รู้ค่ะ B L
โอเค
I
B L U E blue สีฟ้าสีน้ำเงินตัวต่อไปค่ะ
คำที่เก้าผมไม่รู้อ่ะ
B L
I N D
I N D
เก่งมากค่ะ B L I N D อ่านว่า
ไว้
อ่านว่า
คนตาบอด
โอ้นุ่นถอด
ลิ้นเหรอคะ
อ่านว่า
ไว้
ตาบอด ตาบอด
คนตาบอด
อ่านว่า blind ใช่ไหมคะ blind ตาบอดถูกต้องค่ะ
คนตาบอด
ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย
B L A
B L A N K
N K
B L A N K อ่านว่า
และ
blank
บลัง
เล็ก
blank
แปลว่า
blank แปล
ช่อง
บอก
ว่า
ว่าง
ช่องว่างเก่งมากค่ะ นักเรียนออกเสียงให้ครูฟังอีกครั้งค่ะคำที่หนึ่งค่ะ
blanket
Blanket
blanket เก่งมากคำที่สองค่ะ
No
ลูม
blow คำที่สามค่ะ
Blouse
Brown
blouse ถูกต้องค่ะคำที่สี่ค่ะ
Black
black
แรก
Black
ห้าค่ะ
Binder
blender blender
Finger
Blender
ค่ะคำที่หกค่ะ
Blackboard
Blackboard
blackboard เจ็ดค่ะ
Run
Road
blood เก่งมากค่ะแปดค่ะ
หลัด
Blue
หลัก
blue เก้าค่ะ
วาย
Blind
ไป
blind
ไป
blind
ก็
blind
blank
แล้วก็10ค่ะ
แบงค์
blank
blank เก่งมาก
แรง
ช่องว่าง
ค่ะ โอเค ผ่านไปนะคะ10คำเดี๋ยวครูจะให้ลองฝึกอีกครั้งนะคะ ฝึกอีกครั้ง ดูค่ะคำที่หนึ่ง blue ความหมายค่ะนักเรียน blue แปลว่า
บลูสีฟ้า
สีฟ้า
ไป
สี
เก่งมาก
สีฟ้า
ฟ้า
ต่อไป blow
โล
โล
เบลอช่องว่าง
ช่องว่าง
ไม่ใช่ยังไม่ถูกค่ะ
เป่า
blow เป่าหรือพัดถูกต้อง
โล
โลบอ
ค่ะ blanket
แบล็คเก็ต
โล
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มถูกต้องค่ะ blackboard
และบอกกระดานดำ
บอดน้
กระดานดำถูกต้องค่ะ black
สีดำ
แบล็คสีดำ
สีดำ
สีดำถูกต้องค่ะ blank
แบงค์
เบงเห
แดง
ช่องว่าง
รอ แบง
แดงคนตาบอด
ว่าง
เลือด
ไม่ใช่
ต้องว่าง
ช่องว่างถูกต้องค่ะช่องว่างค่ะ blank ช่องว่าง เวลาครูเขียนและครู blank เอาไว้ก็คือครูเว้นช่องว่างเอาไว้ใช่ไหมคะ blank ช่องว่าง
เรา
ต่อไปค่ะ blouse
เสื้อ
แล้ว
เสื้อผู้หญิง
สตรี
สตรี
เสื้อสตรี
เสื้อผู้หญิงหรือเสื้อสตรีนะคะ blender
เครื่อง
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 ปั่น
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 เครื่องปั่น
เครื่องปั่นนะคะ blood
เลือด
เลือด
คนตาบอด
เลือดนะคะ และสุดท้ายค่ะ blind
คนตาบอด
บอยคนตาบอด
คนตาบอดค่ะ อันนี้
ใช่
ทุกคำจะออกเสียงเบลอ
ตั้งแต่เรียนก็ มีเลือดเอง
ทุกคำจะออกเสียงเบลอแล้วเป็นคำศัพท์ใหม่ที่ครูสอนนักเรียนเพื่อ
หมดเลย
นักเรียนสังเกตไหมคะว่าการรู้ศัพท์เนี่ยมันได้เป็นได้เปรียบ ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเรียนภาษาอังกฤษได้ดีมากดีน้อย มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนรู้คำศัพท์มากหรือน้อย ถ้านักเรียนรู้คำศัพท์มากได้เปรียบไหมคะ ได้เปรียบมากเลยนะคะ ได้เปรียบมากเลย หลายค่ะหลายคนครูได้ยินว่าสามารถตอบได้สะกดคำได้ นี่คือนักเรียนอาจจะมีพื้นเดิมหรือนักเรียนใส่ใจที่ครูสอนไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรียนขอให้สนใจคำศัพท์มากๆ แล้วก็ทบทวนเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ
เป้านี้
ผ่านไป วันนี้ครูสอนนักเรียนเรื่อง verb นะคะ verb V E R B อ่านว่า verb นะ verb ก็คือคำกริยา
อะไร
คำกริยา
คำกริยาเราไว้ใช้ทำอะไรนักเรียน
เอาไว้ขยายคำนาม
ใช้ในชีวิตประจำวัน
ประจำวัน
เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการการกระทำไม่ว่าจะเป็นการกระทำของคนหรือของสัตว์นะคะ มันจะมีอาการการกระทำสิ่งของได้ไหมอ่ะใช้คำกริยากับสิ่งของได้ไหม
ไม่ได้ค่ะสิ่งของมันคือคำนามค่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสิ่งของ มันแสดงอาการไม่ได้ค่ะสิ่งของเพราะมันไม่มีชีวิตนะคะ เอาละทีนี้ verb หรือคำกริยาเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะคำที่หนึ่งค่ะนักเรียน sleep
รีบ
sleep คืออะไรคะ
นอนหลับ
นอนหลับต่อไปค่ะ drink
ดริงแปลว่าดื่มน
ริง ริงดื่ม
้
ดื่มนะคะ ดื่มดื่มน้ำดื่มนมดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นการดื่มต่อไปค่ะ swim
ำ swim ว่ายน้
วิมว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเก่งมากห้องนี้เก่งใช้ได้ทีเดียว run run
การวิ่ง
ำการวิ่ง
วิ่งนะคะ sit
sit นั่งสมาธิ
นั่ง
นั่งสมาธินั่งเฉยๆได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ sit แปลว่านั่งนะคะ ต่อไปค่ะ kick
แปลว่าเตะ
เตะ
แปลว่าเตะถูกต้องค่ะเก่งมาก sing
แปลว่าร้องเพลง
ซิงร้องเพลง
ร้องเพลง cook cook
แปลว่าทำอาห
ทำอาหาร
ทำอาหารนะคะ
าร
walk
ว่าแปลว่าเดิน
เดิ น
แปลว่าเดินนะคะ dig
dig แปลว่าขุด
ขุดว่าขุด
แปลว่าขุด eat
แปลว่ากิน
แปลว่ากิน
แปลว่ากิน read
แปลว่าอ่านหนังสือ
แปลว่าอ่าน
read แปลว่าอะไรคะ read อ่านนะ
อ่าน
อ่าน
คะเก่งมากอ่านค่ะ
หนังสือ
ถูกต้อง มีอีกค่ะคำต่อไป close
close แปลว่าปิด
แปลว่าปิด
เยี่ยมเยี่ยมมากค่ะ watch
วัดแปลว่าซัก
แปลว่า ซัก
ซักผ้าเหรอคะ
แปลว่าซักนะคะ ซักหรือล้างนะคะ wash ซักก็ได้ ล้างก็ได้ ถ้าซักผ้าใช้ wash wash the clothes คือซักผ้า ถ้า wash the dish ก็คือล้างจานนะคะ จะใช้ซักหรือล้างมันขึ้นอยู่กับรูปประโยคที่เราใช้ ถ้า wash the dish จะแปลว่าซักจานได้ไหมอะลูก
ไม่ได้
เออมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องล้างจาน มันแปลว่าซักหรือล้างนะคะ wash ตัวนี้นะ ต่อไปค่ะ climb
Climb แปลว่าปีน
climb แปลว่าปีน
climb แปลว่าปีนถูกต้องค่ะ write
แปลว่าเขียน
เขียน
แปลว่าเขียน
เขียนนะคะ เขียนค่ะ play
แปลว่า
แปลว่าเล่น
เล่น
เล่น
เล่น go
Go แปลว่าไป
แปลว่าไป
ไป
ไป
นะคะ watch
Watch แปลว่าดูทีวี
แปลว่าดู
Watch ตัวนี้ watch สั้นๆนะคะ watch เหมือนชอช้างอยู่ข้างหลัง watch ตัวนี้แปลว่าดูทีวี ลักษณะก็คือนั่งเฝ้าดูเลยดูทีวีนะคะ ต่อไปค่ะ draw
Draw แปลว่าว
รอว่า
รอวาด
าด
วา
รูป
ด วาดรูปถูกต้องค่ะ stand
แต่แปลว่ายืน
ยืน
ยืน เก่งมากค่ะ cry
Cry แปลว่าร้องไห้
แปลว่าร้อง
ร้องไห้ เก่งมากค่ะ drive drive
แปลว่าขับรถ
แปลว่าขับรถ drive เนี่ยเราใช้กับรถที่เป็นยังไงคะ รถที่มีพวงมาลัย ลักษณะของ drive คือเราบังคับรถด้วยพวงมาลัย นั่นคือใช้คำว่า drive D R I V E แต่ถ้าเป็นรถที่เราต้องขึ้นคล่อมนั่งบน เช่นรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน หรือขี่ม้าขี่ช้าง ขี่วัวขี่ควายที่เราขึ้นคล่อมอ่ะ อันนั้นเราใช้คำว่า ride R I D E ride ride a motorcycle ride a bicycle แต่ถ้า drive ต้องมีพวงมาลัยนะคะ ต่อไปค่ะ jump
Jump แปลว่ากระโดด
จำแปลว่ากระโดด
แปลว่ากระโดดเก่งมากค่ะ
Open แปลว่าเปิด
open แปลว่าเปิด
แปลว่าเปิด
เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก อ่ะไหนอ่านให้ครูฟังอีกครั้ง open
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 ต่อไปค่ะ jump
Jump
น้ำแปลว่ากระโดด
ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรอ่ะ
Drive
drive ต่อไปค่ะ
Stand
climb
cry ต่อไปค่ะ
Stand
stand
มากค่ะ ต่อไปค่ะ
down
draw
draw ต่อไปค่ะ
watch
Watch
watch ต่อไปค่ะ
Wash
go
go เยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ
play
Play
play ต่อไปค่ะ
Write
write เก่งมาก ต่อไปค่ะ
Climb
cry เก่งมาก ต่อไปค่ะ
Watch
Watch
watch ต่อไปค่ะ
Close
Close.
close โอเค อ่ะต่อไปค่ะ
ครับ ครูครับ
read ครับผม
Read
แต่ว่าคำว่า what
read
มัน คำว่า what เรา
ไหมฮะ
Eat.
อะไรกับฝรั่งอะครับ
อะไรนะฮะ
คำว่า what มันยังไงกับดูอะครับ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้อง น้องถามใหม่อีกครั้งหนึ่ง
What อะครับมัน
ครับ
ว่าถ้าเราพูดกับคนอังกฤษอะถ้าเราจะพูด ว่าดูอะแล้วเขาจะรู้ว่าเป็นอะไรไหมอะ เขาจะคิดว่า คำว่าอะไรไหม นะครับ
ว่า watch watch ไหนคะ watch
เหรอครับ
what หรือ watch
What ดูทีวีอะครับ
หรือ what ที่แปลว่าอะไร what ไหนคะ what
What ดูทีวีอะครับ
watch ที่แปลว่า
ทีวีอะครับ
ที่แปลว่า
ดูอะครับ
ซัก เขาหมายถึงดูทีวีเหรอ
WATCH อะครับ
อ๋อ watch ตัวนี้แปลว่าดูค่ะ ดูเฝ้าดูตัวนี้ก็คือเข้าใจได้ว่าดูทีวีเป็นลักษณะนั่งเฝ้าดู เป็นดูทีวีอย่างนี้เข้าใจได้ค่ะทำไมอะคะ
ผมงงอะครับ What ที่แปลว่าอะไรกับ what ที่ดูทีวีมันเหมือนกันนะครับเสียงมันเหมือนกัน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนลูก
เหมือน
what ที่แปลว่าอะไร มันเขียน WHAT what ตัวนั้นแปลว่าอะไร ใช่ไหมฮะ แล้ว watch ตัวนี้ WATCH watch ตัวนี้แปลว่าเฝ้าดู ดูทีวี เขียนไม่เหมือนกันค่ะลูก เราใช้เป็น WH question ที่วางไว้หน้าประโยคใช่ไหมคะ ที่หนูงงกับคำว่า what ที่แปลว่าดูทีวี มันเขียนไม่เหมือนกันนะฮะ what ตัวนี้เขียน WATCH watch แปลว่าดูหรือเฝ้าดู แต่คำว่า what ที่แปลว่าอะไร WHAT what ตัวนั้นเป็น question word เป็นตัวแสดงคำถามไว้หน้าประโยค แปลว่าอะไร ไม่เหมือนกันครับผม ไม่เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ค่ะ watch ตัวนี้ก็เขียนไม่เหมือนกันกับ wash ที่แปลว่าเฝ้าดู wash ที่แปลว่าซักหรือล้าง การออกเสียงท้ายเสียงมันจะต่างกัน ตัวนี้ออกเสียง sh มันจะออกเสียง เสียงยาว เหมือนเวลาเราชูเพื่อนอยากให้เพื่อนเสียงดังอ่ะ มันออกเสียงว่า watch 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 มันจะออกลักษณะนี้คือแปลว่าซักหรือล้างนะคะ ส่วนตัวที่แปลว่าดูทีวีนะ มันจะออกเสียงตัว ch ch นี่เท่ากับตัวชอช้างในภาษาไทย มันจะเสียงสั้นและเชนะคะ ออกเสียงเช watch watch
Wash
watch
wash
watch
wash
เหมือน watcher watcher สั้นๆนะนักเรียน เพราะว่า ch มันออกเสียงชอช้าง watch แต่ตัวบนเนี่ยมันออกเสียง watch watch
ครับ
Wash
ครับ
ค่ะ เสียงเหมือนเรา ให้เพื่อนเงียบๆเสียงอ่ะ watch watch ตัวนี้ก็คือซักหรือล้าง อันนี้ คนที่ถามโอเคไหมครับ หนูพอจะเข้าใจที่ครูสอนไหมฮะ
เข้าใจหมดแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้หมดเวลาแล้วครับ
โอเค
9:40แล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า ครูจะให้แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราแค่ฝึกออกเสียงสังเกตจดจำนะคะคำศัพท์ที่เป็น verb คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเบลอวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเจอกันยังไม่มีการบ้านให้นะคะ เสียใจมากไหมขออภัยอย่างสูงนะคะ
ไม่เสียใจมีการบ้าน
ไม่มีการบ้านให้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้
อะไรครับ
กันเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้มีใครจะถามอะไรครูอีกไหมคะ
ไม่มี
ครับ
โอเคถ้าไม่มีอะไรวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
See you again.
สวัสดี See you
บ๊ายบา
tomorrow บ๊ายบาย
Bye bye. See you again tomorrow.
ย บ๊ายบาย
ค่ะ
ครับครูครับเรียนต่อเนี่ยแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เรียนต่อในห้องนี้ไหมอะครับ
ค่ะ
เรียนต่อในห้องนี้ไหมอะครับ
ก็เรียนต่อแหละ
เรียนในห้องนี้ไหมอะครับ
เรียนต่อในห้องนี้ไง
นี่นะดูเราจะดู
ก็เรียนต่อในห้องนี้ไงล่ะ
แล้ว
ครูไม่ได้บอกเลย